อีกประการหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตน อยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพานางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนย์นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเจือสิ้นอยู่ทิศหรดี นางเวทผู้มีราศีอยู่ปัจจิมประเทศ นางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพ นางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดร นางมิคาอุมาอยู่ทิศอีสาน นางทั้งแปดสถานนี้เอ่ยจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศเป่าร้องทั้งสิบหกห้องหนฟ้าสุราลัย ตลอดไปจนถึงโสรสาปภูมินทร์ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ท้าวเวสสุวรรณพระเพชรรุกันพระมาตุรี มหาราชทั้งสี่ดุสิตาเทวราชอเรืองฤทธิ์จุนรถปรากฏวิมานวดีเพศประจักษ์ฤทธิ์สารติอยู่ทุกย่อมยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันอันหนึ่งวงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านเท้าผู้วิเศษจงได้นำเอาเหตุให้บอกรีบมาโดยพรัน จะได้มาโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกัน ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทุกแหล่งล่าราศี จงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านและทุกทิศนั่นเทินข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกๆพระองค์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญานาคทั้งหลายพญาครุฑพญายักษ์ผู้ฤาษีพญานาคผู้พญาขอมทั้งหลายที่อยู่ในเมืองหนองหานนี้ขออัญเชิญ เทพเทวาอารักษ์มเหสักหลักเมืองที่อยู่บริเวณนี้บารมีแห่งพญาสุวรรณนาคหิรัญนาคขอบารมีแห่งองค์พระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมพระธาตุนารายณ์เจงเวงพระเจ้าสุวรรณพิงคาละพระนางนารายณ์เจงเวงเมื่อเสด็จมาเป็นสักขีพยานแล้วขอได้โปรดจงรับเครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงบูชาของข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนี้เอาพากันอธิษฐานในใจขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนี้ตลอดถึงครอบครัวลูกหลานบริวาร จงมีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอันทุกประการข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีครูบาอาจารย์ทุกท่านจงได้รับเอาเครื่องสักการะเครื่องสังเวยเครื่องบูชาเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเมื่อรับแล้วขอได้โปรดดลบันดาล ช่วยเหลือให้กิจการของข้าพเจ้าในร้านมัสกลแห่งนี้ตลอดถึง ครอบครัวชีวิตจงมีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพอนามัยจงแข็งแรงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยข้อกรรมใดๆจงหายสิ้นไปพุทโธดับทุกข์ธัมโมดับโศกสังโฆดับโรคดับภัยนะโมพุทธายะขับไล่เสนียดและจันไรศัตรูหมู่มารก็เข็นเวรภัยก็โศกกำร้ายเวพานใดๆจงหายสิ้นไปด้วยนะโมพุทธายะพุทโธตั้งธาตุธัมโมตั้งขันธ์สังโฆตั้งจิตตั้งใจพุทโธตั้งธัมโมตั้งสังโฆตั้งตั้งโดยบารมีทั้งสิบทิศสิบประการจงบังเกิดขึ้นแด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พุทธังฉัพพนลังสียังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาบารมีมหาเดชังสัพพะบารมีมหาบารมีภวันตุเต พุทธังฉัพพนลังสียังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาเดชังมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีพระวันตุเม พุทธังฉัพพนลังสียังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาเดชังมหาบารมีสัพพะบารมีพระวันตุเตพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดขอบารมีของพระแม่ธรณีจะเสด็จมาแล้วจงเปิดภพเปิดภูมิเปิดสถานที่แห่งนี้เมกามาอุเมกามาอุเมกามาอุผู้ข้าทั้งหลายขอสักการะบวงสรวงเทพเทวาอารักษ์ ทุกท่านทุกพระองค์อ้าวมาเปียดมา อ้าวเปียดมา